สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับผม BT Big Tiger นะฮะวันนี้เรายังอยู่กับเกม Into the Dead 2 เหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ chapter ที่ 5 นะฮะบทที่ 5 เนาะ เดี๋ยวเรามาลุยต่อกันเลยนะครับ 1,960 เมตรนะครับผม อ่ะไปกันเลยเนาะ คำนวณแค่ระยะทางนะ <laughs> ปืนที่จะเอาไปก็จะเป็น ปืนกลเบานะครับแล้วก็ ลูกซองเนาะอานุภาพการทำลาย เยอะที่สุดแล้วนะครับผมเอาเกรไปด้วยดีไหม เอาไว้กันดีกว่า นะ ไปแค่ปืนเนี่ยครับผม let's go คอนเซ็ปต์เราก็เหมือนเดิมครับยิงเพื่อเปิดทางเนาะ เดี๋ยวไอ้ quest ภารกิจในเกมเดี๋ยวเรามาทำนอกรอบนะครับ ไม่จำเป็นอย่ายิงฮะ เก็บกระสุนเอาไว้นะครับเผื่อแบบเจอ ซอมบี้เยอะๆนะครับ ถึงจะ คุ้มเนาะเนี่ยปลายอย่างเงี้ยก็ปล่อยมันไปก่อน ขอแค่ไม่ขวางทางเราก็พอ <laughs> นี่เตรียมกลางถนนแล้วอุ้ย อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โห โผล่มา ซอมบี้อ้วนด้วยดีนะกระสุนเยอะ รัวหมดแม็กเลยล้มเปล่าไม่รู้ เปลี่ยนปืนฮะลูกซองเอาอยู่แน่นอน โอ้โหเยอะ เยอะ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  บอกดีกว่า ทางมันแคบเนาะเรา ล็อกหลบไม่ได้นะครับอันตรายอันตราย เราเปิดทางไปก่อนเนาะระเบิดก็หมดเนาะ เนี่ยตรงนี้แคบๆผมไม่ชอบเลย ไอชุดเขียวเนี่ยปืนกลเบาผมยิงสองชุดเนาะล้มเลย หลบก่อน เอาแค่พอผ่านครับผมเดี๋ยวภารกิจเดี๋ยวผมมาเก็บนอกรอบเนาะ ไอ้ล็อกหลบไม่ได้จับกูหรอก ทางกว้างๆเงี้ยกูชอบ เดี๋ยวรีโหลดกระสุนลูกซองไว้ก่อน บังคับให้ขึ้นว่ะ ขึ้นก็ขึ้น ล็อกหลบล็อกหลบหอ เอ้ยไม่เห็น ดีนะยิงก่อน เห็นแค่กล่องกระสุนไง โอ้โหเอากูแล้วไงล่ะ ซอมบี้ตำรวจนี่ก็ถึกใช้เล่นเหมือนกันเนาะ เนี่ยซอมบี้ตำรวจเนี่ย ยิงชุดเดียวไม่ตายนะครับ โอเคผ่านแล้วไป
James, we're traveling cross-country. The soldiers are carrying Maggie. They're trying not to bump her too much, but she is getting better.
That's great. That's great. You're heading to the airfield?
Yeah.
Ah, good. Real good.
เป็นข่าวดีจากเฮเลนนะครับผมว่าแม็กกี้ลูกสาวของเจมส์อาการดีขึ้นนะครับนะเป็นข่าวดีเนาะ โอเคผ่านละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ <laughs> อ่ะเปิดปุ๊บโอเค ลุยด่านต่อไปกันเลยครับผม 2,040 เมตรนะครับ ไปเลย เหมือนเดิมครับ ปืน กลเบาแล้วก็ลูกซองเหมือนเดิมนะครับไปกันเลย กระสุนมีน้อยครับใช้สอยอย่างประหยัด ไม่เชิงว่าน้อยหรอกกระสุนมันก็เยอะแหละแต่ ซอมบี้มันถึกขึ้นนะครับยิงนัดเดียวมันค่อยตายเนาะเราเก็บไว้ดีกว่า เอาแบบจวนตัวจริงๆนะครับ ถึงจะใช้เนาะเนี่ยโล่งๆอย่างเงี้ยก็ปล่อยไปเลย โอ้ไม่ไหวช่วงนี้ไม่ไหว จะต้องคำนวณด้วยเนาะกล่องกระสุนอยู่ไกลไม่ไกล ผมว่าปืนกลเบาตอนเนี้ยช่วยชีวิตผมได้เยอะเลย เนี่ยเกลียดไอ้ซอมบี้มันวิ่งด้วย วิ่งไม่พอเราล็อกหลบมันล็อกตามอย่างเงี้ย <laughs> โคตรน่าเกลียดเลย โอ้ยตำรวจลูกซองนัดเดียวไม่ตาย ได้ไหมวะเนี่ยได้อยู่ ยิงเพื่อสตันเนาะสตันมันไว้ก่อนเพราะเยอะจัดไม่ได้ เราออกขวา เราออกซ้าย เนี่ยจวนตัวอย่างเงี้ยอันตราย ยิงเพื่อเปิดทาง ยิงเพื่อเปิดทางเนาะ อู้เยอะจัด อีก 1,000 ครับอีก 1,000 มาครึ่งทางละ อาจจะไม่ค่อยบู๊นะครับอาศัยแบบ การทำ คล่องแคล่วว่องไวเนาะ เพื่อชีวิตรอดไปกันนะครับ โอ้โห ถัง เอ้ยเกือบ ถึงกับซีดกันเลยทีเดียว500 เมตรกระสุน30 นัดครับ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ยกระสุนเนี่ยได้ไหมเนี่ย ได้ต้องได้แล้วจังหวะนี้ ได้ครับได้ครับ เสียกระสุนไป9 นัดได้มาตัวหนึ่ง <laughs> คุ้มไหมเนี่ย200 เมตรครับ200 เมตรกระสุน30 นัดมาพออยู่หรอก เฮ้ยทำไมข้างหน้ามันเยอะจังเลยวะ โอเคผ่านนะครับ
Daddy.
Maggie. Oh, I love you, honey. I love you so much.
I'm tired.
I know, honey. You should get some sleep. I'll be there soon.
แม็กกี้ก็ฟื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเนาะคนเป็นพ่อก็ดีใจนะครับ ว่าลูกสาวออกจาก ภาวะวิกฤตได้แล้ว พูดถึงว่าภาวะวิกฤตไหมก็ยังวิกฤตอยู่เนาะ ว่าเพราะว่าเสียเลือดไปเยอะนะครับต้องพักผ่อนเยอะๆนะฮะ โอเคผ่านแล้วครับลุยกันที่35ต่อเลยนะ 2,200 เมตรนะครับโอ้ยทำไมไกลกว่าเดิมวะ <laughs> ไกลออกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อ่ะไปครับไม่ย่อท้อ นะ เพื่อเนื้อเรื่องนะฮะเอาเป็นปืนกลเบาเหมือนเดิมครับแล้วก็ ลูกซองนะครับตอนนี้ผมจะเอาไอ้ สุนัขไปด้วย ช่วยชีวิตงั้นนะ เอาเป็นบราวนะครับบราวนะบราวไหมเอาบราวดีกว่าเนาะ ตั้งชื่อตามสีของสุนัขนะ <laughs> ถ้ามีตัวเป็นตัวสีเทาก็ตั้งชื่อเกรนะฮะสีน้ำตาลก็ชื่อบราวนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับผม ไปเลยบราวลูกพ่อ กัดมัน ทำไมกัดตัวใหญ่ๆวะกัดตัวเล็กทำไมนะ โจมตีเร็วเนาะผมเลยเลือกมาเนาะ แบบช่วยในจังหวะที่เราแบบ จวนตัวจริงๆอะ เคลียร์ทางไปก่อนครับให้บราวเคลียร์ทางไปก่อน โอ้ยมันจะโผล่เข้ามาทำไมเนี่ย ตายซะ ตรงนี้ต้องลูกซองละ ลูกซองจะเคลียร์ทางตัวที่เป็นกลุ่มดีเนาะ ตรงที่ไม่เป็นกลุ่มอะแล้วก็ปืนกลเบายิงนะครับ เหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม โอ้ยตรงเนี้ยอันตรายครับตรงนี้ มันไอ้แคบเนาะ เอาปืนนี้กัน เพราะมีแต่ตัวบาง ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนลูกซองก็ได้ปืนลูกซองเอาไว้ใช้กับตัวหนานะครับ ตัวหนาอย่างนี้ โอเค ผ่านไปได้อยู่นะฮะ โอ้โหเยอะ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 ตรงนี้เยอะ reload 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 บราวทำหน้าที่ได้ดีมาก หงายท้องไป หงายท้องไป หมายังไม่กระโดดเลยซอมบี้ล้มแล้ว <laughs> 800 เมตรครับ อุ้ยเยอะระเบิดไปกิน ชนกลุ่มน้อย ไม่ได้ชนนะระเบิดกระเด็น กลุ่มไม่น้อยด้วยกลุ่มใหญ่ กระสุนกระสุนกระสุน เริ่มเหลือแล้วครับกระสุนเริ่มยิงได้เนาะ โอ้ยไม่ตายเกือบเอาเรานี่แหละจะตายอ่ะ โอ้ดีนะ กดดีนะกดซ้ำสองไปเมื่อกี้ ซ้ำสามสิ ถ้าไม่กดซ้ำสามไปเนี่ยตายนะเมื่อกี้ผมอะ ลูกซองแรงใช้ได้เลยครับ โอเค น่าจะเอ้ยเกือบรอจะบอลไม่มีปัญหาอยู่แล้ว รอถ้าตกใจใช่ ไอ้ตำรวจเนี่ยยิงไม่ตายนัดเดียวนะฮะ
Hey, how's it going?
Not great. We lost someone today. Private Adams. He didn't like Maggie and I didn't want us slowing them down, but he didn't deserve to die.
What happened?
I don't know. The others won't tell me.
เริ่มมีคำถามนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยก็เริ่มเป็นห่วงนะครับ ก็ตามพล็อตเรื่องหนังสยองขวัญหนังไอ้ อะไรนะหนังสยองขวัญหนัง ซอมบี้นะฮะ มันไม่ค่อยดีหรอก <laughs> โอเค โอเคครับผม ผ่านไป3ด่านแล้วเนาะเดี๋ยวนับก่อนมีกี่ด่าน มี9ด่านเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีก3ด่าน เนาะ part หน้าเนาะ สำหรับ part นี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับทั้งช่อง YouTube และ เพจนะครับผม Big Tiger นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ สำหรับวันนี้ครับต้องจากลากันไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ